ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามไม่มีทางนิ่งดูดายตอนแรกจี้หยวนทราบจากฉีเหวินว่าเรื่องของหวงซิ่งเย่คลี่คลายแล้วครั้งนี้มากล่าวขอบคุณเริ่มแรกแค่ฟังเรื่องสนุก แต่หลังจากฟังถึงเรื่องเจ้าที่จี้หยวนรู้ว่าเรื่องราวไม่ธรรมดาจากภัยมนุษย์เรียบง่ายกลับกลายเป็นเรื่องปีศาจร้าย ตอนนี้จี้หยวนลืมตาทิพย์ประมาณสามส่วนสี่มองหวงซิ่งเย่รวมถึงเหล่าผู้ติดตามโดยละเอียดปราณและเพลิงของคนกลุ่มนี้ซึ่งเดิมเหมือนภาพมายาในสายตาเขาพลันเปลี่ยนเป็นเด่นชัดยิ่งกว่าเดิมเปี่ยมสีสันขึ้นมาเช่นกัน จี้หยวนพบว่าตัวหวงซิ่งเย่ยังดีแม้ว่าขนาดกลิ่นอายเพลิงชีวิตของพวกบ่าวไม่เปลี่ยนแปลงแต่กลับมีแสงโลหิตและไอมรณะซ่อนอยู่ในเพลิงชีวิตพลุ่งพล่านแล้ว ได้ยินจี้หยวนเอ่ยปากกระทันหันหวงซิ่งเย่ซึ่งสงบใจลงเล็กน้อยมองนักพรตชิงทรงพลางเอ่ยถาม นักพรตชิงทรงท่านนี้คือนี่คือท่านจี้เป็นผู้มีบุญคุณใหญ่หลวงของข้ากับอาจารย์ ฉีเหวินรีบกล่าวต่อประโยคหนึ่งแต่จี้หยวนตัดบทเขาทันทีเรื่องของตนไม่ต้องเพิ่มสีสันต่อหน้าคนนอกมากเกินไป ข้าคือสหายของนักพรตชิงทรงไม่กี่ปีก่อนนักพรตเดินทางไปรัฐอื่นเลยรู้จักกันตอนนี้อาศัยอยู่อารามเขาเมคาชั่วคราว ใช่ใช่ใช่ท่านจี้เป็นแขกคนสำคัญของอารามข้าสิ่งที่เขาถามเมื่อครู่เป็นสิ่งที่ข้าอยากถามพอดีเฒ่าแก่หวงเคยไปศาลหลักเมืองอำเภอตงเยี่ยเพื่อกราบขอร้องหรือไม่ ต่อให้ชาวบ้านสมัยนี้ไม่เคยเจอเทพผีแต่โดยทั่วไปยังนับถือเทพรวมถึงงมงายเรื่องมักมันนอกรีตบางอย่างเช่นกันมาถึงขั้นนี้เฒ่าแก่หวงคงไม่ถึงขั้นไม่ตอบสนองกระมัง หวงซิ่งเย่สงบอารมณ์ลงไม่น้อยลมหายใจไม่ตื่นเต้นกระชั้นทีเหมือนเมื่อครู่สงบสติอารมณ์ก่อนกล่าวตอบ แน่นอนว่าข้าน้อยไปศาลหลักเมืองอำเภอตงเย่แล้วสืบข่าวจากที่นั่นจนรู้ว่านักพรตชิงทรงเป็นนักพรตบนเขาเมคาด้านหนึ่งข้าออกเงินสั่งคนซ่อมแซมรูปปั้นเจ้าที่ประจำเมืองตรงบ้านเกิดทั้งนำของเซ่นไหว้มากมายมาถวายเทพหลักเมืองจากนั้นค่อยตามมาหาจนมาถึงเชิงเขาเมคา จี้หยวนมองหวงซิ่งเย่คนผู้นี้ถือว่ามีหัวคิดจริงๆใคร่ครวญรอบด้านจากนั้นค่อยหันหน้ามองนักพรตชิงทรงพลางกล่าวอย่างเป็นธรรมชาติยิ่ง นักพรตชิงทรงข้าเคยได้ยินท่านพูดว่าเจ้าที่ยังไม่ได้ตั้งศาลมรรควิถีมรรคเทพน่าจะยังไม่ถือว่าสูงอย่างน้อยก็ยังไม่รับกำยานจนกลายเป็นเทพ จี้หยวนกำลังใคร่ครวญในใจเจ้าที่น่าจะไม่ได้ฝึกการเชื่อมต่อปราณพิภพใช้พลังบรรลุเทพมิฉะนั้นคงไม่ให้คำตอบหวงซิ่งเย่ซึ่งทำบุญใหญ่สร้างศาลเจ้าแต่เห็นชัดว่าเจ้าที่ก็คิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องภายหลัง นักพรตชิงทรงอึ้งงันครู่หนึ่งข้าเคยพูดเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ แต่เห็นจี้หยวนถามตนอย่างจริงจังเช่นนี้ฉีเซวียนตอบสนองทันที อะแฮมเป็นเช่นนั้นจริงๆท่านจี้กล่าวไม่ผิด จี้หยวนพยักหน้าเล็กน้อยดูท่าว่าข้าไม่ได้จำผิดพิจารณาจากมุมมองของข้าคนแซ่จี้หากมีคนทำลายรูปปั้นเทพของเจ้าที่ย่อมเพิ่มกำลังตามสืบหากมีผีร้ายเป็นเหตุจริงเมืองเม่าเฉียนก็เป็นอาณาเขตของอำเภอตงเยี่ยต่อให้เฒ่าแก่หวงไม่ถวายของเซ่นไหว้แค่ทราบเรื่องนี้ใต้เท้าหลักเมืองคงไม่มีทางนิ่งดูดายท่านนักพรตข้าพูดถูกกระมัง นักพรตชิงทรงพยักหน้าไม่ว่างเว้นใช่ใช่ใช่ท่านจี้พูดถูกเช่นนี้ย่อมมาดีที่สุดเช่นนี้ย่อมมาดีที่สุดหวงซิ่งเย่ได้ยินแล้วสบายใจแม้ว่าชาวบ้านทั่วไปนับถือวิญญาณเทพอย่างเทพหลักเมืองหรือเจ้าที่แต่ถึงอย่างไรส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครเคยเจอข่าวลือเรื่องวิญญาณเป็นแค่สิ่งที่ชาวบ้านเล่าลือกันปากต่อปากเมื่อเจอปัญหาเข้าจริงย่อมไม่มั่นใจผู้สูงส่งซึ่งมองเห็นและสัมผัสได้อย่างนักพรตชิงทรงย่อมทำให้ผู้คนสบายใจกว่า จริงสิเท่าแก่หวงเมื่อครู่ได้ยินท่านบอกว่าอันตรายครึ่งแรกน่าจะเกิดจากมนุษย์ถึงตอนท้ายถูกท่านมองออกทั้งกุมหลักฐานแจ้งทางการไม่มีเรื่องผิดแปลกอะไรเกิดขึ้นแต่เมื่อท่านทราบลายลักษณ์จากเจ้าที่จึงรู้ว่าผิดปกติใช่หรือไม่ หวงซิ่งเย่ประสานมือกล่าวตอบจี้หยวนเป็นอย่างที่ท่านจี้กล่าวก่อนหน้านี้ข้ายังคิดว่าพ้นเคราะห์แล้วถึงส่งของเซ่นไหว้ไปขอบคุณเจ้าที่ ในเมื่อสามารถเป็นสหายของผู้สูงส่งอย่างนักพรตชิงทรงได้คาดว่าท่านจี้คนนี้คงมีความสามารถเหนือกว่าผู้อื่นเช่นกันอย่างน้อยอาศัยแค่ความนิ่งสงบกับบุคลิกเช่นนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้ว จี้หยวนมองนักพรตชิงทรงฝ่ายหลังสบตาเขาโดยไม่รู้ตัว ท่านนักพรตท่านคิดว่าเรื่องนี้ค่อนข้างแปลกด้วยกระมัง ใช่เป็นอย่างที่ท่านจี้กล่าวข้าก็คิดเช่นนั้นอีกทั้งเฒ่าแก่หวงยังรอดมาถึงที่นี่ถือว่าโชคเข้าข้างจริงๆนักพรตชิงทรงไม่เพียงแต่คล้อยตามจี้หยวนเท่านั้นตอนนี้เขาเริ่มดูโง่เฮงสีหน้าปัจจุบันของหวงซิ่งเย่โดยละเอียดกอบกับตั้งดวงโดยอาศัยเรื่องราวที่บรรยายก่อนหน้านี้ทำนายออกมาเป็นเรื่องแปลกบางอย่าง เฒ่าแก่หวงสะดวกบอกวันเกิดแปดอักษรของท่านกับข้าหรือไม่มีจี้หยวนอยู่ด้านข้างนักพรตชิงทรงกล้าขึ้นมาบ้าง คราวนี้เมื่อได้ยินว่านักพรตชิงทรงจะดูดวงให้ตนแน่นอนว่าหวงซิ่งเย่ไม่มีทางปฏิเสธอีกรีบบอกวันเกิดแปดอักษรกับนักพรตชิงทรงด้วยเสียงแผ่วเบา ฝ่ายหลังฟังแปดอักษรของอีกฝ่ายในใจใคร่ครวญโดยละเอียดมือนับตามข้อนิ้วเป็นพักๆร่วมกับการคำนวณแผนภูมิสวรรค์และกฎเกณฑ์หมู่ดาวในใจ จี้หยวนมองอย่างใคร่รู้พวกหวงซิ่งเย่เฝ้ารออย่างตื่นเต้น ความจริงหวงซิ่งเย่มีครอบครัวใหญ่กิจการใหญ่ตั้งแต่เล็กจนโตถือว่าดูดวงหลายรอบโดยส่วนใหญ่ผลไม่ต่างกันนักไม่มีอะไรนอกจากคำว่าชีวิตดีเปี่ยมโชคลาภ ครู่ใหญ่นักพรตชิงทรงจึงพิจารณาร่วมกับโง่เฮงของหวงซิ่งเย่ตอนนี้ค่อยกล่าว ชีวิตเฒ่าแก่หวงวาสนาดีนักทั้งมีบรรพชนคุ้มครองขอแค่ตนกล้าลงมือกล้าทุ่มเทไม่เกียจคร้านครึ่งชีวิตแรกราบรื่นครึ่งชีวิตหลังไม่อมทุกข์ทว่าตอนนี้เฒ่าแก่หวงชะตาพบดาวร้ายเดิมบุญหนักไม่เกิดเรื่องใหญ่แต่ปัจจุบันเจอเรื่องนี้ภัยมนุษย์เปลี่ยนเป็นอันตรายถือเป็นเคราะห์ตาย สีหน้าหวงซิ่งเย่ไม่น่าดูอยู่บ้างรอประโยคต่อไปของนักพรตชิงทรง แม้ว่าชะตาชีวิตของท่านจะดีแต่โชคชะตาของคนเราใช่ว่าไม่เปลี่ยนแปลงความรู้ประสบการณ์กันมาดีกำชั่วปัจจัยภายนอกล้วนส่งผลตอนนี้เหมือนโชคชะตาท่านมีปราณประหลาดแฝงซ่อนถึงขั้นคล้ายสิ่งมีชีวิตครั้งก่อนดูโง่เฮงท่านต่างจากครั้งนี้หรือก็คือตอนนี้เมื่อทำนายร่วมกับแปดอักษรจึงค้นพบ คำพูดของนักพรตชิงทรงคนอื่นนอกจากตึงเครียดแล้วยังฟังไม่ค่อยเข้าใจแต่จี้หยวนกลับตั้งใจฟังขณะเดียวกันตาทิพย์ยังสังเกตหวงซิ่งเย่โดยละเอียด เชื่อมโยงกับความรู้สึกที่แสดงออกมายามหวงซิ่งเย่ฟังนักพรตชิงทรงกล่าวกลิ่นอายเขาเริ่มเปลี่ยนไปถึงกับมีกลิ่นอายประหลาดคล้ายปลาไหลโคลนแหวกว่ายอยู่กลางกลิ่นอายเขาถ้าไม่สังเกตโดยละเอียดย่อมมองข้ามโดยง่าย นักพรตชิงทรงทำนายโชคชะตาแน่นอนว่าต้องพูดเรื่องที่อยากกล่าวจนจบ ขอเพียงเฒ่าแก่หวงฟันฝ่าเคราะห์ปีนี้ไปได้ปีหน้าชะตาท่านพบเทพดวงจันทร์กอบกับแรงกดดันปีนี้ส่งผลสะท้อนหากแสวงความก้าวหน้าไม่เปลี่ยนย่อมพบมงคลใหญ่ประสบความสำเร็จทุกเรื่อง ใบหน้าหวงซิ่งเย่ฝืนยิ้มเสี้ยวหนึ่งแต่ต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อนจี้หยวนได้ยินแล้วแซงถามประโยคหนึ่งนักพรตชิงทรงท่านเคยคุยเรื่องปีศาจร้ายประหลาดบางอย่างกับข้าบอกว่าปีศาจร้ายบางส่วนสังเกตเห็นโชคชะตาพิเศษของผู้มีโชคยิ่งใหญ่ทั้งกลัวโชคชะตาหนีหายกระทั่งจัดฉากบางอย่างทำให้คนตกหลุมพรางเรื่องนี้ค่อนข้างคล้ายคลึงใช่หรือไม่ ได้ยินจี้หยวนกล่าวเช่นนี้นักพรตชิงทรงพยักหน้าลูกเดียว ท่านจี้พูดถูกคล้ายๆมากจี้หยวนพยักหน้ากล่าวต่อก่อนหน้านี้คาดว่าคนถอยพวกนั้นไม่ได้อยากเผาเฒ่าแก่หวงให้ตายจริงๆแต่คิดทำให้เกือบตายค่อยเรียกร้องอะไรต่อมิฉะนั้นตัวตายตะเกียงดับมอดโชคชะตาสั้นสลายไม่เกิดผลใช่หรือไม่ท่านนักพรต ไม่ผิดเป็นอย่างที่ท่านจี้กล่าวแต่ทำให้เกือบตายคงน่าสังเวชยิ่งกว่า นักพรตชิงทรงคล้อยตามทั้งยังไม่ลืมแสดงความเห็นของตนส่วนจี้หยวนกล่าวเสริมต่อ บนโลกมีมารปีศาจบางส่วนซุ่มตัวอยู่ค่อนข้างแปลกจริงๆพวกมรรควิถีล้ำลึกหรือเจ้าเล่ห์ใช่ว่าไม่อาจฉวยโอกาสหลบเลี่ยงวิญญาณเทพครั้งนี้ดูท่าว่าพวกเขาคงไม่ปล่อยเถ้าแก่หวงไปแน่ เห็นหวงซิ่งเย่หดคอสีหน้าย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิมจี้หยวนกล่าวปลอบเขาประโยคหนึ่ง แต่เถ้าแก่หวงโปรดวางใจตอนนี้ต่อให้เทพหลักเมืองไม่ช่วยนักพรตชิงทรงก็ไม่มีทางนิ่งดูดายใช่หรือไม่ท่านนักพรต ใช่ใช่ท่านจี้เออชีเซวียนพยักหน้าครึ่งหนึ่งแล้วตอบสนองกลับมากระทันหันมองจี้หยวนอย่างอึ้งงันเห็นฝ่ายหลังพยักหน้าทำให้เขาสบายใจคราวนี้จึงฝืนกล่าวต่อ ไม่ผิดแม้ว่ามรรควิถีข้าตื้นเขินแต่เมื่อผู้ศรัทธาหวงมาขอร้องถึงที่ข้าย่อมไม่มีทางนิ่งดูดาย หวงซิ่งเย่เผยสีหน้ายินดีครั้งนี้เขาขึ้นเขามาวิงวอนสิ่งที่เฝ้ารอคือประโยคนี้เขารีบลุกขึ้นคารวะกล่าวขอบคุณอีกครั้งบ่าวประจำตระกูลและสหายลี่เหมียนด้านหลังโค้งคำนับเช่นกัน ขอบคุณนักพรตชิงทรงที่ช่วยเหลือเหลือครั้งนี้หากข้าคนแซ่หวงข้ามเคราะห์นี้ไปได้ย่อมตอบแทนเต็มที่ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่เจ้าที่ผู้หลบซ่อนฟ้าเปลี่ยนเป็นมืดสลัวทีละน้อยถ้าปล่อยให้พวกหวงซิ่งเย่ลงเขาเวลานี้คงเป็นไปไม่ได้ นักพรตชิงทรงเข้าครัวทำอาหารอีกครั้งใช้วัตถุดิบซึ่งฉีเหวินซื้อกลับมากับของบางส่วนที่หวงซิ่งเย่นำมาแปรรูปทำอาหารเย็นซึ่งเพียงพอสำหรับทุกคน อาจเป็นเพราะเจอนักพรตชิงทรงแล้วกระมังเมื่ออยู่อารามเขาเมคานี้หวงซิ่งเย่รู้สึกปลอดภัยอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนโดยเฉพาะยามระบายความในใจช่วงบ่ายเสร็จความรู้สึกเปลี่ยนเป็นเบิกบานเล็กน้อย คืนนั้นหวงซิ่งเย่ซึ่งช่วงนี้ต่อมอาหารไม่รับรอสกินไปไม่น้อยทั้งยังรินสุราดื่มสองสามจอก ส่วนเรื่องที่พักยิ่งจัดการง่ายจี้หยวนยกห้องของตนเองให้โดยตรงภายในรองฟางข้าวคลุมผ้าพอสำหรับหกคนนอนหวงซิ่งเย่เองไม่ใช่คนจุกจิกนอนเตียงเดียวกับบ่าวไม่ได้ ส่วนจี้หยวนแน่นอนว่าวิ่งไปอยู่ห้องสองนักพรตทั้งนอนเตียงเดียวกับพวกเขา รอเมื่อทุกคนหลับหมดแล้วภายในห้องจีเหวินหลับจนส่งเสียงลมหายใจสม่ำเสมอสุดท้ายนักพรตชิงทรงซึ่งกระวนกระวายมากที่สุดทนไม่ไหวเริ่มเอ่ยเสียงเบาถามจี้หยวน ท่านจี้ข้ารู้ว่าท่านยังไม่หลับท่านคงคิดแผนรับมือช่วยหวงซิ่งเย่ได้แล้วกระมัง แน่นอนว่าจี้หยวนยังไม่หลับทั้งรู้ว่านักพรตชิงทรงย่อมนอนไม่หลับยามนี้เมื่อได้ยินฉีเซวียนถามอย่างกระวนกระวายเขากล่าวหยอกล้อประโยคหนึ่ง แน่นอนว่ามีแผนรับมือแผนรับมือก็คือนักพรตชิงทรงตามหวงซิ่งเย่ลงเขาไปพร้อมกันหากมีตัวแปรอะไรจะได้ช่วยเขาสังหารปีศาจกำจัดมาร นักพรตชิงทรงฟังแล้วใจสั่นระรัวโธ่เอ๋ยท่านจี้ท่านรู้ว่าข้ามีน้ำยาแค่ไหนทำนายดวงผู้คนพอได้สังหารปีศาจกำจัดมารแม้แต่ผีข้ายังไม่เคยเห็นเรื่องนี้ยากเกินไปหน่อยหรือไม่อายุไขข้าเพิ่มเติมเต็มเรื่องแบบนี้ถ้าพลาดท่าสิ้นชีพเล่า จี้หยวนไม่เขย่าขวัญเขาแล้วเขาบอกให้นักพรตชิงทรงรับปากแน่นอนว่ามีแผนของตน ฮือฮือฮือนักพรตชิงทรงย่อมตามหวงซิ่งเย่ลงเขาแต่ไม่ต้องเป็นนักพรตชิงทรงตัวจริง เมื่อกล่าวประโยคนี้จบอย่างลึกล้ำเกินคาดเดาพลังจี้หยวนหมุนวนเล็กน้อยบนตัวเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างจมูกกว้างดั้งยุบลงเล็กน้อยคิ้วตั้งมุมออกยาวบางมุมเปลี่ยนแปลงไปบ้างริ้วรอยตรงหน้าผากรอยตีนกาตรงหางตารวมถึงสีผิวกล้ามเนื้อไฝบนหน้าล้วนเปลี่ยนไป หลังจากผ่านไปสองลมหายใจนักพรตชิงทรงสองคนประจันหน้ากัน คืนนี้หมู่ดาวเจิดจรัสจันทร์กระจ่างลอยเด่นตรงหน้าต่างมีแสงดาวลอดผ่านหลังจากปรับสายตาจนคุ้นชินย่อมมองเห็นในระดับหนึ่ง ยามนี้นักพรตชิงทรงเบิกตาโพลงกลั้นหายใจพูดไม่ออก การเปลี่ยนรูปลักษณ์ที่แท้จริงจี้หยวนยังไม่เคยเรียนความจริงการเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายในม้วนหยกของมังกรเฒ่าคือการเปลี่ยนเป็นมนุษย์จี้หยวนต้องอย่างรู้เต็มกำลังค่อยหาวิธีปรับเปลี่ยนจึงเรียนรู้ได้ โดยแก่นแท้การเปลี่ยนรูปลักษณ์เช่นนี้ไม่อาจเทียบกับวิชาแปลงกายเจ็ดสิบสองร่างของซุนหงอคงมีเงาวิชาบังตาอยู่ภายในปัจจุบันนำมาอ้างอิงเล็กน้อยถือว่าได้ผล กอบกับจี้หยวนและนักพรตชิงทรงรูปร่างไม่ต่างกันนักใช้วิชาบังตาซึ่งสมบูรณ์แบบของตนเปลี่ยนหน้าเดิมวิชาของเขามีเอกลักษณ์เทียบเท่าอัศจรรย์ยังไม่ปรับเปลี่ยนไปมาแทบไม่มีคลื่นสะเทือนกอบกับอ้างอิงทักษะการเปลี่ยนรูปลักษณ์ทำให้การเปลี่ยนหน้ามองออกยากยิ่งจากนั้นจึงสวมชุดนักพรตของนักพรตชิงทรงกับเปลี่ยนทรงผม ถึงตอนนั้นคาดว่าบนโลกนี้คงมีแค่ฉีเหวินซึ่งอยู่ร่วมกับนักพรตชิงทรงทุกเช้าค่ำที่สามารถมองออกคนอื่นคงมองไม่ออกหวงซิ่งเย่กับคนนอกรวมถึงเทพผีทั่วไปล้วนแยกแยะไม่ได้ พูดให้ถูกคือการเปลี่ยนรูปลักษณ์ยามนี้คล้ายการใช้วิชาร่วมกับการแต่งหน้าแปลงโฉมของยุทธภพแต่ร่องรอยของทั้งสองอย่างเลือนรางมาก เช้าวันรุ่งขึ้นไม่พูดถึงฉีเหวินซึ่งตอนแรกทำหน้าเหมือนเห็นผีกระนั้นนักพรตฉีสองคนแห่งอารามเต่ายังส่งแขกลงเขาสุดท้ายนักพรตชิงทรงก็ตามพวกหวงซิ่งเย่ออกจากเขาไปพร้อมกัน ส่วนท่านจี้ได้ยินว่าเมื่อวันโดนลมเย็นยังไม่ตื่น ภายในอารามเขาเมคานักพรตชิงทรงซึ่งหลบอยู่ในห้องรอทุกคนลงเขาผ่านไปครู่ใหญ่ฉีเหวินจึงกลับมา อาจารย์ข้ากลับมาแล้วฉีเหวินวิ่งกลับมาอย่างตื่นเต้นเข้าห้องมาเห็นฉีเซวียนถอนใจโล่งอกดื่มชา อาจารย์ทำไมใบหน้าท่านจี้ถึงเหมือนท่านนี่คือวิชาแปลงโฉมของยอดฝีมือบนยุทธภพใช่หรือไม่สอนข้าได้หรือไม่ นักพรตชิงทรงเคาะกะโหลกฉีเหวินเบาๆวิชาแปลงโฉมอะไรนั่นคือวิชาเซียนบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วว่าท่านจี้เป็นเทพเซียน ฉีเหวินลูบหน้าผากกล่าวพึมพำตามจิตใต้สำนึกท่านจี้บอกเองว่าเขาไม่ใช่ เมื่อออกจากเขตเขาเมคาเส้นทางราบรื่นขึ้นทันทีหรือกล่าวว่าใต้ฝ่าเท้าพลันมีทางรองรับอย่างน้อยก็ราบเรียบ พวกหวงซิ่งเย่ทิ้งรถมาไว้ตรงหมู่บ้านอวินโคเมื่อวานขึ้นเขาใช้ไม่ได้วันนี้กลับไปแน่นอนว่าไม่ต้องใช้สองขาเดินอีก รถม้ารวมสองคันคันหนึ่งมีประทุนอีกคันเป็นรถลากไม่ได้กลับอำเภอตงเย่แต่มุ่งตรงไปเมืองเม่าเฉียน บนรถม้าหวงซิ่งเย่เริ่มกระวนกระวายขึ้นมาอีกครั้งนักพรตชิงทรงพวกเราไปศาลหลักเมืองก่อนจะเหมาะกว่าหรือไม่ ไม่ต้องในเมื่อท่านเคยเซ่นไหว้เทพหลักเมืองแล้วตอนนี้เทพหลักเมืองอำเภอตงเย่ย่อมรู้แล้วไม่แน่ว่าอาจส่งเทพผีไปสำรวจศาลเจ้าที่เมืองเม่าเฉียนแล้ว ขณะกล่าวสายตาจี้หยวนมองผ่านม่านรถม้าไปข้างนอกตลอดแต่ไม่เจอความผิดปกติอะไร นักพรตชิงทรงหากพวกเราหลบอยู่ในอำเภอจะปลอดภัยกว่าหรือไม่บ้านหูหยินข้าอยู่ในเมืองบรรดาบุตรล้วนพักอยู่กับนางในเมืองชั่วคราว เท่าแก่ห่วงทำถูกแล้วแต่หนีพ้นวันพระย่อมไม่พ้นวันเพ็ญเรื่องนี้ต้องเผชิญหน้าเทพผียังมีช่วงผ่อนปรนคนทั่วไปยิ่งเป็นเช่นนี้ต่อให้อยู่อำเภอตรงเย่ตลอดก็ยากรับรองว่าจะปลอดภัยจัดการเรื่องราวให้แล้วเสร็จดีกว่า อ้ออ้อท่านนักพรตกล่าวถูกต้องเมื่อกล่าวประโยคเหล่านี้จบจี้หยวนแค่หลับตาบำรุงจิตทำท่าเหมือนไม่อยากพูดมากอีกต่อให้ห่วงซิ่งเย่กังวลก็ได้แต่กระซิบคุยกับลี่เหมียนที่อยู่ด้านข้าง เวลาประมาณเที่ยงวันรถม้ามาถึงนอกเมืองเมื่อเฉียนบ่าวกุมบังเหียนกล่าวเตือนคนในรถประโยคหนึ่ง นายท่านใกล้ถึงบ้านแล้วขอรับห่วงซิ่งเย่ยังไม่เอ่ยวาจาก็เห็นนักพรตชิงทรงซึ่งนั่งอยู่ตรงหน้าลืมตาขึ้น ไปไปดูศาลเจ้าที่ก่อนเฮ้ยอาฝูคุมบังเหียนไปศาลเจ้าที่ขอรับนายท่านบ่าวตอบพลางปรับทิศทางรถม้าผ่านไปอีกครู่หนึ่งรถม้าจอดอยู่นอกศาลเจ้าที่จี้หยวนกับพวกห่วงซิ่งเย่ทยอยลงรถข้ารับใช้ไม่ได้ไปด้วยมีแค่พวกลี่เหมียนห่วงซิ่งเย่นักพรตชิงทรงก้าวเดินไป ศาลเจ้าที่อยู่ค่อนไปทางใต้ของเมืองเม่าเฉียนตอนนี้นอกจากช่างฝีมือที่ตระกูลห่วงหามากับผู้อาวุโสของเมืองซึ่งเตรียมการก่อสร้างศาลเจ้าแล้วไม่มีชาวบ้านคนอื่นมุงดู จี้หยวนหยุดอยู่นอกศาลสิบกว่าก้าวกล่าวเสียงเบากับหวงซิ่งเย่และลี่เหมียน หน้าศาลมีผู้ลาดตระเวนทิวาอยู่พวกท่านอย่าพูดเกินความจำเป็น ผู้ลาดตระเวนทิวาหวงซิ่งเย่กล่าวสงสัยอย่างระวังคือเทพลาดตระเวนตอนกลางวันที่กล่าวถึงกันบ่อยๆเทพหลักเมืองอำเภอตงเย่น่าจะส่งมา อ้ออ้ออ้อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วหวงซิ่งเย่สงบใจลงมากลี่เหมียนที่อยู่ด้านข้างสงสัยยิ่งจ้องมองศาลเจ้าเขมองอแต่ไม่เห็นความพิเศษอะไร ทั้งสามคนมาถึงหน้าศาลเจ้าที่ช่างฝีมือกับผู้อาวุโสดูแลศาลรีบทักทายหวงซิ่งเย่แน่นอนว่าดึงดูดความสนใจของผู้ลาดตระเวนทิวาสองคนมองมาทางหวงซิ่งเย่พร้อมกัน คนผู้นี้ก็คือหวงซิ่งเย่ไม่ผิดเขาไปเซ่นไหว้ศาลหลักเมืองรายงานสถานการณ์ที่นี่นักพรตคนนี้เป็นใครกันคล้ายว่าเป็นนักพรตชิงทรงแห่งอารามเขาเมคาคนที่มาตั้งแผงหน้าศาลบ่อยๆยามพูดคุยผู้ลาดตระเวนทิวาสองคนประเมินเขาโดยละเอียดอยู่ข้างหวงซิ่งเย่ต่อให้จี้หยวนเห็นก็ไม่เอ่ยเตือนหวงซิ่งเย่เขาจะได้ไม่ตื่นตูม เมื่อสังเกตรูปปั้นเทพภายในศาลโดยละเอียดจี้หยวนพบว่ารูปปั้นเทพมีลักษณะพิเศษซึ่งไม่เหมือนคอนอหอลายจุดปัจจุบันควันธูปจางมากกลิ่นอายมักเทพที่เหลืออยู่บนรูปปั้นเทพก็ไม่แข็งแกร่งเห็นชัดว่าสองวันนี้ไม่ได้มาศาลเจ้าที่ ทั้งมองแขนรูปปั้นเทพที่วางอยู่ตรงมุมนายช่างคนนั้นกำลังถมดินค้ำยันแต่ยังไม่เชื่อมกับรูปปั้นเทพบนนั้นไม่มีปราณมารใดเหลืออยู่คล้ายถูกคนฟาดตกลงมามากกว่า หรือว่าเป็นแค่ภัยมนุษย์จี้หยวนมองดูครู่หนึ่งก่อนกลับจวนตระกูลหวงซึ่งอยู่ในเมืองพร้อมพวกหวงซิ่งเย่ผู้ลาดตระเวนทิวาสองคนก็ตามกลับมาพร้อมกัน แน่นอนว่าจวนตระกูลหวงเทียบกับจวนอ๋องและจวนตระกูลฉูในจังหวัดจิงจีไม่ได้แต่แถบอำเภอตงเย่นี้ย่อมถือว่าเป็นเรือนใหญ่มั่งคั่งแล้ว ด้วยการมาเยือนของนักพรตชิงทรงหวงซิ่งเย่เตรียมสุราอาหารเลิศรสมาต้อนรับ แต่ช่วงกลางวันก่อนรับประทานอาหารจี้หยวนกลับบอกให้ข้ารับใช้ตระกูลหวงจัดเตรียมป้ายไม้ขนาดเล็กมาสองแผ่นทั้งบอกให้คนนำสุราอาหารบางส่วนส่งมาห้องรับรองที่ตระกูลหวงเตรียมไว้จากนั้นเขาเข้าห้องไปลำพังทั้งกำชับเป็นพิเศษว่าอย่ารบกวนชั่วคราว หวงซิ่งเย่หมดหนทางจำต้องไปกินข้าวกับลี่เหมียนรวมถึงครอบครัวที่เหลือ ภายในห้องรับรองจี้หยวนถือพู่กันเขียนลงบนป้ายไม้ทั้งสองว่าทูตลาดตระเวนทิวาฝ่ายขวาแห่งอำเภอตงเยี่ยและทูตลาดตระเวนทิวาฝ่ายซ้ายแห่งอำเภอตงเยี่ย จากนั้นค่อยปักธูปหอมสามดอกบนชามข้าวสารใบใหญ่ ผ่านไปไม่นานเทพลาดตระเวนทิวาสองคนถูกดึงดูดมาเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ก็เข้าใจอะไรบางอย่าง นักพรตชิงทรงที่แท้ท่านก็มองเห็นพวกเราด้วยหรือเมื่อเห็นผู้ลาดตระเวนทิวาคนหนึ่งในนั้นเอ่ยถามจี้หยวนประสานมือไปทางพวกเขา ก่อนหน้านี้คนธรรมดามากเกินไปข้ารู้กฎเกณฑ์ของศาลมืดจึงไม่ทักทายทูตทั้งสองทันทีโปรดอภัยด้วย ผู้ลาดตระเวนทิวาสองคนมองนักพรตคนนี้ตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนเอ่ยปาก อืมพวกเราไม่กล่าวโทษท่านสุราอาหารตอนนี้อุดมสมบูรณ์นัก คิดเชิญท่านทั้งสองมาลิ้มรสด้วยกันหือหือประเสริฐประเสริฐผู้ลาดตระเวนทิวาสองคนเผยรอยยิ้มตรงศาลหลักเมืองอำเภอเล็กๆผู้ลาดตระเวนทิวาราตรีไม่มีรูปปั้นอย่างแท้จริงทุกวันของเซ่นไหว้ยากจะตกมาถึงพวกเขาน้อยนักที่จะมีสุราอาหารอุดมสมบูรณ์ให้ลิ้มรส จี้หยวนกินพลางพูดคุยกับผู้ลาดตระเวนสองคนเทพผีกลืนปราณส่วนเขากินอาหารไม่ขัดกันแค่กินเสร็จแล้วมีอาหารบางส่วนเหมือนไม่ได้แตะต้องเท่านั้น ยามพูดคุยทำให้รู้ว่าสองวันสองคืนนี้มีผู้ลาดตระเวนคอยมาตรวจสอบเมืองเม่าเฉียนแต่มาเพื่อตามมาหาเจ้าที่เป็นหลักดูเหมือนเจ้าที่คนนี้กำลังหลบซ่อนแม้แต่คนของศาลมืดยังหาเขาไม่เจอ มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือจี้หยวนฟังถึงตรงนี้แล้วประหลาดใจเจ้าที่ซ่อนตัวเองหรือ จริงแท้แน่นอนด้วยเรื่องนี้น่าสงสัยแม้ว่าศาลมืดไม่เคยตรวจพบร่องรอยของปีศาจร้ายแต่กลับส่งคนมาตลอดตอนนี้สุราอาหารหมดลงแล้วจี้หยวนขมวดคิ้วใคร่ครวญครู่หนึ่งค่อยกล่าวกับยมทูตดำสองคน ทูตลาดตระเวนทิวาทั้งสองข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาตอนนี้หวังว่าท่านทั้งสองจะกลับไปรายงานใต้เท้าหลักเมืองบอกว่าชะตาชีวิตของหวงซิ่งเยี่ยไม่ธรรมดาคล้ายว่ามีปีศาจร้ายกาจวางแผนอะไรหวังว่าศาลมืดจะส่งคนมาตรวจสอบเพิ่ม ผู้ลาดตระเวนทิวาสองคนสบตากันพวกเราจะกลับไปรายงานรอใต้เท้าหลักเมืองตัดสินใจรบกวนท่านทั้งสองแล้วจี้หยวนประสานมือส่งผู้ลาดตระเวนทิวาสองคนจากไปหลังจากรอครู่หนึ่งครานี้สายตาเขาวาวาบยกเท้าย่ำกลางห้องรับรองเบาๆพื้นดินกระเพื่อมเกิดแสงโค้งราวกับเกลียวคลื่นเชิญเจ้าที่เมืองเม่าเฉียนมาพบขอแค่เจ้าเป็นผู้เชื่อมต่อกับปราณพิภพแห่งนี้ด้วยปรารถนาเป็นเจ้าที่ต่อให้หลบก็หลบไม่พ้นการคุมเทพภายในห้องควันเขียวกลุ่มหนึ่งหมุนวนขึ้นมาจากพื้นดินคนสันหลังโก่งงอสวมชุดสีดินเหลืองปรากฏตัวหน้าจี้หยวนทั่วใบหน้าเต็มไปด้วยขนเหลืองแต่กลับมีเครื่องหน้าทั้งห้าเหมือนคน เมื่อเห็นจี้หยวนเจ้าที่คนนี้รีบค้อมตัวคารวะต่อเนื่อง เจ้าที่เมืองเม่าเฉียนคารวะท่านเซียนเซียนท่านเซียนเป็นผู้สูงส่งมักอัศจรรย์ท่านมาก็ดีแล้วท่านมาก็ดีแล้วท่านต้องออกหน้าแทนข้าน้อยนะขอรับ ท่าทางของเจ้าที่คนนี้คล้ายห่วงซิ่งเยี่ยยามขึ้นเขาขอความช่วยเหลือเมื่อวันยิ่งนักทำเอาจี้หยวนหัวคิ้วขมวดมุ่นอีกครั้ง เจ้าที่เชิญนั่งก่อนค่อยพูดทำไมศาลมืดมาหาแต่ท่านกลับไม่ปรากฏตัว เจ้าที่คนนี้เหมือนรู้จักวิชาอัศจรรย์คุมเทพตอนนี้เขามั่นใจเต็มเปี่ยมแต่กลับยืนกรานว่าอยากยืนต่อ เรียนท่านเซียนห่วงซิ่งเยี่ยคนนี้นำพาสิ่งไร้กาจมาไม่แน่ว่าเทพหลักเมืองอำเภอตงเยี่ยจะกำราบอยู่ก่อนหน้านี้ข้าไม่รู้เรื่องราวช่วยตระกูลหวงยามนี้หากท่านไม่มาข้ามีหรือจะกล้าปรากฏตัว